ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2535 ประเทศไทยได้ลงนามในอนุสัญญา สิทธิเด็กร่วมกับนานาชาติกว่า 196 ประเทศ เป็นการให้คำมั่นสัญญาว่า ประเทศไทยสังคมไทยจะให้การดูแลสิทธิเด็กทั้งในด้านของการอยู่รอด การปกป้องคุ้มครอง การพัฒนาและการมีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนาของประเทศ เป็นที่มาของการจัดตั้งสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวเราจึงถูกกำหนดบทบาทให้เป็นสถาบันวิชาการระดับชาติ ในการสร้างองค์ความรู้ สร้างนวัตกรรม สร้างความร่วมมือในการพัฒนาเด็กและครอบครัว เพื่อนำไปสู่สังคมที่เป็นธรรม และยั่งยืน ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการพัฒนาที่ผ่านมาหลายด้านนำไปสู่ผลกระทบทางลบต่อสุขภาวะของมนุษย์ ครอบครัวที่เป็นหน่วยสร้างความสัมพันธ์พื้นฐานของมนุษย์มีความอ่อนแอลงสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นทุนอนาคตของมนุษย์ถูกทำลาย สถาบันจึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ 4 ด้านในการพัฒนาวิชาการ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของชีวิต เพื่อสนับสนุนกรอบการพัฒนาที่ยั่งยืน และแปลงความรู้นั้นนำไปสู่การเรียนรู้ของชุมชน รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสังคมด้วยการขับเคลื่อนนโยบายและการรับรู้สาธารณะ ในกรอบการพัฒนาที่ยั่งยืนเราต้องการให้เด็กเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคต เป็นบุคคลที่มีความสามารถในการเรียนรู้ต่อเนื่องตลอดชีวิต มีความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตามการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วในอนาคต นอกจากนั้นเป็นผู้มีความสามารถในการสร้างสุขภาวะ ไม่ใช่เพียงของตนเอง แต่เป็นการสร้างสุขภาวะของเพื่อนร่วมโลก รวมทั้งสรรพสิ่ง ธรรมชาติ ระบบนิเวศรอบตัวของพวกเขา โครงการวิจัยทักษะสมองด้าน Executive Function ซึ่งเป็นพัฒนาการที่สำคัญที่จะนำไปสู่ความสามารถของคนในการคิดสร้างสรรค์ ในการมีความคิดยืดหยุ่น และการควบคุมตนเองเพื่อบริหารสู่เป้าหมาย มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาเครื่องมือการประเมิน โครงการการส่งเสริมพัฒนาการ EF ปฐมวัยเด็กวัยเรียน เด็กวัยรุ่น และในผู้สูงอายุ ทั้งในเด็กปกติและเด็กที่มีความจำเป็นพิเศษ รวมทั้งการขยายการแปลงผล ให้สู่การเรียนรู้ในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัวชุมชนจนถึงระดับวิชาการสำหรับการพัฒนาทักษะการอยู่ร่วมกันอย่างหลากหลาย สถาบันได้ขยายผลจากคลินิกบริการการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก เด็กพิเศษ สู่ระบบการดูแลเด็กพิเศษในระดับชุมชน รวมทั้งการสร้างห้องเรียน Inclusive ที่เด็กปกติอยู่ร่วมกันกับเด็กพิเศษ และเด็กกลุ่มเปราะบาง ในกลุ่มเด็กเปราะบางสถาบันได้ทำงานร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ ในการนำเอาเด็กที่ถูก ทารุณกรรม หรือถูกเลี้ยงดูไม่เหมาะสมมาเรียนร่วมกันกับเด็กปกติในศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัย รวมทั้งสร้างระบบการศึกษาที่เรียกว่า Trauma Informed Education and Care คือระบบการศึกษาที่มีความไวต่อการรับรู้ภาวะบาดแผลทางใจของเด็ก ในการสร้างองค์ความรู้ในการพัฒนาความสามารถของมนุษย์ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างหลากหลาย จากโครงการ Inclusive Classroom สถาบันได้พัฒนาเป็นโครงการเฝ้าระวังภาวะประสบการณ์ชีวิตไม่พึงประสงค์ของเด็กปฐมวัย และการแทรกแซง เพื่อฟื้นฟูสุขภาวะของเด็กในช่วงการระบาดของโควิด -19 รวมทั้งได้พัฒนาเป็นโครงการขยายผลและช่วยเหลือกลุ่มเด็กปฐมวัยยากจน ในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย และเด็กปฐมวัยนอกระบบในกรุงเทพมหานคร และสร้างความร่วมมือกับ University of Hong Kong ในการศึกษา Working Memory ของเด็กในครอบครัวที่มีเศรษฐานะที่แตกต่างกัน สถาบันได้กำหนดกรอบงานวิจัย เพื่อพัฒนาศักยภาพมนุษย์ตามกรอบการพัฒนาที่ยั่งยืนไว้ 4 ด้าน ได้แก่การดูแลส่งเสริมการเรียนรู้ 3,000 วันแรกของชีวิต การเปิดพื้นที่การเรียนรู้ของเด็กวัยเรียนและวัยรุ่นเชื่อมโยงสู่ชุมชน การสร้างสุขภาวะครอบครัว และการเฝ้าระวังการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืน ในปี 2565 สถาบันได้มีงานวิจัยทั้งสิ้น 17 โครงการ มีความสอดคล้องกับกรอบการพัฒนาที่ยั่งยืน แม้ว่าใน 4 ปีที่ผ่านมาสถาบัน จะมีแนวโน้มของการได้รับเงินทุนสนับสนุนการวิจัยที่เพิ่มมากขึ้น แต่ผลงานทางวิชาการยังไม่อยู่ใน สัดส่วนที่น่าพึงพอใจ และจะต้องได้รับการพัฒนาปรับปรุงต่อไป จุดอ่อนที่สำคัญของงานวิจัยของสถาบัน คือการที่สถาบันยังไม่สามารถสร้างงานวิจัยขนาดใหญ่ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เพื่อตอบสนองต่อนโยบาย ที่สำคัญระดับประเทศได้ รวมทั้งการสร้างงานวิจัยระดับนานาชาติที่ไม่เพียงพอ ในการแก้ไขปัญหาสถาบันกำหนดแผนงานในการสร้างกลุ่ม วิเคราะห์นโยบายและติดตามนโยบายปัญหาสำคัญของประเทศ รวมทั้งการเตรียมข้อมูล เตรียมโครงการขนาดใหญ่ไว้ล่วงหน้า การสร้างทุน การสร้างนักวิจัย การสร้างผู้ช่วยวิจัย การให้ทุนนักศึกษาเป็น Research Fellow การค้นหา Visiting Professor การทำงานร่วมกับองค์กรนานาชาติ เช่น UNICEF รวมทั้งการพัฒนาผู้ช่วยในการเขียนงานวิจัยในการตีพิมพ์ สำหรับยุทธศาสตร์การศึกษาสถาบันกำหนดให้มีการสร้างชุมชนการเรียนรู้ต่อเนื่องขนาดใหญ่ ขยายฐานการศึกษาจากหลักสูตรปริญญาโท 3 หลักสูตร เข้าสู่การศึกษาระดับปริญญาตรี โดยวิชาเรียนร่วม รวมทั้งวิชาออกแบบชีวิต ซึ่งเป็นหมวดวิชาการศึกษาทั่วไป สร้างการเรียนร่วมของนักศึกษาปริญญาโทกับบุคคลทั่วไป ในหลักสูตร MAP C และ MAP EX การสร้างหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ เช่น หลักสูตรผู้ดูแลเด็กในศตวรรษที่ 21 ซึ่งขยายฐานการศึกษาลงสู่เด็กที่จบมัธยมศึกษาตอนปลาย และเด็กที่จบปริญญาตรีให้สามารถประกอบวิชาชีพในการเป็นผู้ดูแลเด็กได้ ด้วยหลักสูตร 220 และหลักสูตร 440 ชั่วโมง ในการขยายฐานการศึกษาที่ครอบคลุมนักศึกษาระดับอุดมศึกษารวมถึงประชาชนทั่วไป สถาบันได้สร้างฐานข้อมูลสมาชิกแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในเดือนกันยายน 2565 สถาบันมีสมาชิกอยู่ 78,532 คน ในจำนวนนั้นได้ลงทะเบียนเรียนแล้ว 40,265 คน ในปี 2565 สถาบันสามารถสร้างรายได้จากการศึกษาจากชุมชนการเรียนรู้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จุดอ่อนของระบบการศึกษา คือแนวโน้มของการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้ระบบการศึกษาแบบเดิมเป็นระบบที่ไม่ยั่งยืน การขยายฐานสมาชิก การแลกเปลี่ยนเรียนรู้จึงเป็นหัวใจสำคัญในการแก้ไขปัญหา ซึ่งสถาบันตั้งเป้าในการสร้างฐานสมาชิกให้ได้อย่างต่ำ 200,000 คนภายในสิ้นปี 2566 รวมทั้งการพัฒนาหลักสูตร Reskill Upskill หลักสูตรวิชาชีพ หลักสูตรการเรียนร่วม หลักสูตรการฝึกอบรมระยะสั้น เชื่อมโยงสู่การสร้างมาตรฐานวิชาชีพนอกเหนือจากปริญญาบัตร การพัฒนาระบบการเรียนรู้ การฝึกปฏิบัติ และหลักสูตรสำหรับพ่อแม่ครอบครัว รวมทั้งการขับเคลื่อนการปรับเปลี่ยนกฎระเบียบ ตัวชี้วัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การบริหารจัดการการเงินด้านการศึกษา ผลงานโดยรวมสถาบันได้บรรลุตัวชี้วัดแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัย 28 ตัวชี้วัดจาก 32 ตัวชี้วัด ในด้านการประกอบการสถาบันได้ประสบความสำเร็จในการสร้างรายได้ที่เป็นบวกตั้งแต่ปี 2563 อย่างไรก็ตามจะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดในด้านการลงทุนที่มากขึ้น เพื่อนำไปสู่การประกอบการที่ยั่งยืนในอนาคตต่อไป โดยสรุปสถาบันจะมีบทบาทในการสนับสนุนมหาวิทยาลัยให้ก้าวต่อไปเป็น World Class University ได้ และมีบทบาทในการพัฒนาประเทศ โดยที่สถาบันจะเป็นแพลตฟอร์มในการสร้างศักยภาพของมนุษย์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นชีวิตในการสนับสนุนกรอบการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยการสร้างองค์ความรู้เชิงประจักษ์ สร้างโครงการสาธิตและนำไปสู่การขยายผล สู่นโยบาย สู่การเรียนรู้ของชุมชน สร้างชุมชนการเรียนรู้ขนาดใหญ่ ที่มีความเชื่อ มีวิสัยทัศน์ มีความสามารถ มีความร่วมมือ มีศักยภาพ ในการสนับสนุนกรอบการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปร่วมกันสำหรับความต้องการความช่วยเหลือจากมหาวิทยาลัยนั้น ในความเร่งด่วนในการพัฒนาเทคโนโลยีทางการศึกษารองรับการขยายตลาดการเรียนรู้ของฐานสมาชิก 200,000 คน การปรับเปลี่ยนกฎระเบียบตัวชี้วัดการพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการการเงินด้านการศึกษา เพื่อสร้างตลาดการเรียนร่วมและการเรียนต่อเนื่องตลอดชีวิต การวิจัยเชิงบูรณาการแบบสหสาขาขนาดใหญ่ ที่สนับสนุนนโยบาย SDG ของภาครัฐ เช่นงบประมาณบูรณาการภาคเป็นต้น การพัฒนาบุคลากรให้มีความสามารถในการสร้างงาน ความร่วมมือนานาชาติ รวมทั้งความเข้าใจของหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัย ในกรณีงานขับเคลื่อนสังคมมีผลกระทบย้อนกลับต่อวิถีชีวิต หรือการดำเนินงานของหน่วยงานภายใน